เงือสมอศเอาสุดีทุกคนครับไก่หัวเนาเราต้องแน่เจ็บเนาะแน่เจ็บก็เหงุ่ก็แบงเนาะผัดใบกระเจี๊ยบใส่หน่อไม้และใส่กุ้งสดนะครับบ่แช่แค่ได้เราต้นเชิมา่มุสไซได้แช่กระเชียกรนายนะกระน้ำโมปุยละเนี่ยผักกระเฉดใส่มานี่ยอกอ่ตาตีเออนะเครื่งเชียนก็มันจอนะนุกแล้วิเชียนทีผ่านเดือนหลายเดือนแช่บมมาต้งเราต้งต่อติดต่อกลางต่หนุ่งนะอีกต่อไปมัจอนแเจ็บมันที่ชุนเขาไม่เนี่ยเราต้นนะตัดกระไรเปลี่ยม ทอดนม,มงานเสีะเละก็ออ,อ,อร่อยมากครับมม่มอไป ทำโตโตโม้มตักโตอต้าได้เยอะผักกระเฉดอร่อยมากแรกแรกอะ ฮะแล้วก็พุงงกลาเนาะปนักนาดกันเอาอืมอ๋อเราก็เจ็บแลเจ็บกล่าวนะรอเข้ามาขอเราเราลองเิยคำโตโตหมอกดตุ๊ะเราไต้เยี่ เมาป่อยนี่เสียหม,มูจอนแน่งใเรสอร์นเนาะกรอบมากครับเหงาวิหงอตอ่ทะท ta đi chỗ rồi mới đâu làm nữa. ừ đã được lắm, mà các bạn, bạn. บอกคำโตโตมอกตุเตอร์อะไรเยอะ จุดมุงงานครับออดรักข้อเรล่านะ่อนะอร่อยมากครับ 음, mm 음. -hmm.